เอาละครับตอนนี้เวลาประมาณกี่โมงจ๊ะ
ตีห้าสิบห้า
เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะไปดำน้ำกันที่เกาะสิปดันนะฮะแล้วรู้ไหมครับว่าทำไมเราต้องตื่นเช้าแบบนี้ครับเพื่อจะไปดำน้ำที่สิปดัน
เพราะว่าเราจะไปดูปลาใหญ่
ปลาใหญ่นี่นะครับมันจะออกมาหากินกัน
อืม
โดยเฉพาะที่เกาะสิปดันเนี่ยนะครับมันมีปลานกแก้วหัวโหนกเป็นฝูงฝูงใหญ่มากๆซึ่งถือว่าเป็นไฮไลท์ของเกาะสิปดันเนี่ยแล้วเขาบอกว่ามันสามารถกิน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 
กินอะไรอ่ะ
กินปะการังแข็งๆเนี่ยแหละเคี้ยวกรบกรบกรบแล้วก็จะอึออกมาเป็นทรายให้เราเห็นเลย
ไม่น่าล่ะไอ้ทรายพวกนี้มันถึงได้นุ่มเพราะมันออกมาจากก้นปลานี่เอง
ถูกต้องแล้วเขาบอกว่ามันเป็นตำนานนะครับว่าไอ้ปลานกแก้วเหล่านี้เนี่ยนะครับกินปะการังเข้าไปแล้วก็อึออกมาเนี่ยทำให้เกิดทรายสวยๆงามๆที่เราเห็นกันตามแนวปะการังนี่เอง นะครับตอนนี้นะครับเราขึ้นมาอยู่ที่เกาะสิปดันนะครับเราต้องมา register ก่อนบอกว่าเราจะใครจะเข้าไปบ้างอะไรเงี้ย
ทุกวันนี้การเดินทางไปยังสิปดันนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย นักท่องเที่ยวที่จะเข้าไปดำน้ำที่เกาะสิปดันนั้นนะครับต้องซื้อทริปกับผู้ประกอบการในพื้นที่เพื่อจองวันดำน้ำก่อนล่วงหน้า เพราะว่าหลังจากได้รับเลือกจากยูเนสโกให้เป็นมรดกโลกทางทะเล การท่องเที่ยวมาเลเซียจึงมีการจำกัดจำนวนนักดำน้ำโดยอนุญาตให้เข้าไปดำน้ำในบริเวณเกาะสิปดันได้แค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ คนต่อวันเท่านั้นนะครับเนื่องจากปริมาณผู้คนทั่วโลกที่หลั่งไหลแห่ไปชมความงามใต้ทะเลจำนวนมากนั้นส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมไม่น้อยนั่นเองครับ
เอาละครับตอนนี้เราอยู่ตรง dive site ที่เกาะสิปดันแล้วนะครับจุดที่เราจะลงดำน้ำจุดนี้นะครับมีชื่อว่าบารากูด้าพอยต์นะครับเป็นจุดดำน้ำที่ขึ้นชื่อมากของเกาะสิปดันแต่เขาบอกว่าถ้าจะดูปลานกแก้วหัวโหนกเนี่ยให้ดูที่ประมาณห้าเมตร ก็ หวังว่าคงจะเจอนะ เจอป่ะ
อะไรนะ
นกแก้วหัวโหนก
เจอแน่นอน
เจอไหม
หน้าตาเป็นอย่างเงี้ย
สำหรับบารากูด้าพอยต์แห่งนี้นะครับเป็นจุดดำน้ำที่ควรจะลงไป dive แรกเพื่อลงไปชมฝูงปลานกแก้วหัวโหนกหรือที่เรียกกันว่า Bumphead Parrotfish นะครับขนาดใหญ่มากครับรวมทั้งเป็นฝูงด้วยนะฮะดูแล้วน่าตื่นตาตื่นใจมากๆครับ เมื่อโตเต็มวัยนั้นอาจจะมีขนาดยาวถึงหนึ่งเมตรสามสิบเซนติเมตรนะครับหนักได้ถึงสี่สิบหกกิโลกรัมและมีอายุยืนยาวได้ถึงสี่สิบปีกันเลยทีเดียวครับลักษณะเด่นของปลานกแก้วหัวโหนกนะครับจะอยู่ตรงบริเวณหน้าผากโหนกหนาแข็งแรงทำหน้าที่เปรียบเสมือนกันชนครับเวลาที่เข้ากัดกินหินหรือว่าปะการังแข็งๆนั่นเองครับรวมไปถึงปากและฟันหน้าที่ใหญ่โตแข็งแรงติดกันเป็นพืดดูแล้วน่าเกรงขามมากๆสำหรับนักดำน้ำแล้วปลานกแก้วหัวโหนกนับได้ว่าเป็นปลาที่หายากด้วยความที่เป็นปลาขนาดใหญ่จึงถูกจัดให้เป็นหนึ่งในสุดยอดปรารถนาที่อยากจะเห็นกันนั่นเองครับ ที่เกาะสิบดันนั้นนะครับนักดำน้ำนั้นสามารถพบเห็นปลานกแก้วหัวโหนกได้อย่างไม่ยากเย็นเลยครับสามารถพบได้ครั้งละเป็นร้อยๆตัวมาพร้อมๆกันเป็นฝูงถือได้ว่าเป็นภาพที่สุดยอดมากๆครับ
เป็นไงครับคุณแอนดำน้ำไปหนึ่ง dive ที่สิบดันแห่งนี้
เจ๋งมากเลยเพราะว่าเราได้เจอ ปลานกแก้วหัวโหนกมากี่ครั้งก็เจอทุกครั้งเลยเนอะแล้วก็เป็นฝูงใหญ่ๆแบบนี้แล้วมันก็มีตัวใหญ่มากแล้วมันก็มีตัวเล็กๆเหมือนมันออกลูกเลย
ปลานกแก้วหัวโหนก อืม คือมันก็อาจจะออกลูกออกหลานมันแหละแต่ว่าตัวใหญ่นี่คิดว่าน่าจะอายุสี่สิบห้าสิบปีได้นะเพราะว่าไม่งั้นมันตัวคงไม่ใหญ่ขนาดนี้นะ
เนอะ ใช่
เออ
แต่ว่าจริงๆมาที่สิบดันไม่ได้มีแค่จุดนี้จุดเดียวที่เราอยากจะไปเจอนี่เราเจอปลานกแก้วหัวโหนกแล้วแต่
ใช่ ฉลามก็เจอนะเมื่อกี้
ฉลามก็เจอโอ้โหเจอหลายตัวมากเลย
เออ ฉลามเยอะมากๆใช่
โหอุดมสมบูรณ์มากเลยนะที่เนี่ยแต่ว่ามีอีกหนึ่งอย่างที่มาที่นี่เราต้องเจอนั่นก็คือปลาสาก
ถูกต้องปลาสาก
หรือว่าบาราคูด้า
ปลาสากในภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าบาราคูด้าครับแต่เขาบอกว่าที่เนี่ยจะมีปลาสากที่เป็นฝูงที่ใหญ่ที่สุดในโลก
จะใหญ่แค่ไหนนั้นเดี๋ยวแอนกับผู้นี้จะไปหามาให้ดูนะคะ
จุดนี้ก็เป็นจุดที่สองที่เราจะลงดำน้ำนะครับมีชื่อว่า White Tip Avenue นะครับ White Tip นี่ก็เป็นชื่อฉลามฉลาม White Tip Avenue ก็แปลว่าถนนเขาบอกว่าตรงนี้ฉลามอาจจะเยอะแต่เมื่อเช้าเนี่ยเขาบอกว่ามีบางกลุ่มนะครับเขามาเจอฝูงบารากูด้ายักษ์บริเวณนี้ฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะลงไปดูที่นี่ว่าจะเจอหรือเปล่าก็ขอให้เราโชคดีเก็บภาพสวยๆให้คุณผู้ชมได้ชมกันแล้วกันนะครับ ไป
ถัดไปไม่ไกลนะครับก็จะเจอกับฝูงปลามงหรือที่เรียกกันว่าแจ็คฟิชนะครับรวมตัวกันอยู่เป็นฝูงนับพันตัวพูดได้เลยครับว่าทำให้เรานั้นตื่นตาในความใหญ่โตของฝูงปลามงได้ไม่น้อยครับ รวมไปถึงถ้าเกิดว่าใครโชคเข้าข้างแล้วก็จะมีโอกาสได้เข้าไปเห็นทอร์นาโดซึ่งเกิดจากการว่ายวนของฝูงปลามงรวมไปถึงฝูงปลาสากยักษ์หรือที่เรียกกันว่าบาราคูด้าแบบนี้ก็เป็นได้สวยงามใช่ไหมครับ สำหรับปลาสากบาราคูด้านับเป็นนักล่าลำดับบนของห่วงโซ่อาหารในท้องทะเลนะครับด้วยลำตัวที่มีขนาดใหญ่รูปร่างทรงกระบอกที่ยาวปราดเปรียวลูบไปกับสายน้ำทำให้ปลาสากนั้นเคลื่อนไหวได้อย่างคล่องแคล่วปราดเปรียวครับ เราสามารถสังเกตเห็นได้ว่าปลาสากนั้นนะครับจะว่ายน้ำด้วยอาการสงบนิ่งโดยใช้ลำตัวและคลีบหางขนาดใหญ่โบกไปมาอย่างช้าๆการได้ว่ายน้ำเคียงคู่ตามเก็บภาพฝูงปลาขนาดใหญ่แบบนี้ที่ว่ายกันมาเป็นฝูงนับพันตัวเต็มผืนน้ำนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นความรู้สึกที่น่าตื่นเต้นมากๆเลยนั่นเองครับและยิ่งเมื่อเราหลุดหลงเข้าไปท่ามกลางวงล้อมของเหล่าพายุสีเงินผู้น่าเกรงขามด้วยแล้วแล้วก็เชื่อว่าคงเป็นความรู้สึกที่ยากจะบรรยายของนักดำน้ำหลายๆคนนะครับ
ถือว่าเป็น dive site ที่ผมว่าสมบูรณ์แบบที่สุด ถ้าเผื่อใครที่เป็นนักดำน้ำแล้วชอบดูสัตว์ใหญ่ๆเนี่ยนะครับ ต้องมา นี่ก็เป็นเกาะสีบาดันนะครับ บนเกาะสีบาดันนี่ก็จะเกิดจากภูเขาไฟใต้น้ำเนี่ยทำให้เกาะนี้โผล่ขึ้นมาเหนือน้ำเพราะว่ารอบๆเกาะสีบาดันเนี่ยนะครับน้ำเนี่ยลึกมากประมาณ ห้าร้อยถึงสองกิโล แต่เป็นเกาะสีบาดันเนี่ยโผล่เป็นแท่งขึ้นมากลางน้ำทำให้สัตว์ต่างๆที่อยู่ใต้ท้องทะเลเนี่ยก็จะมาอาศัยอยู่บริเวณรอบๆเกาะนี้นะครับ เพราะว่าแหล่งอาหารจะสมบูรณ์มีน้ำไหลผ่านตลอด แล้วเขาบอกว่าแร่ธาตุที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะทำให้ปะการังเนี่ยมันโตเร็วมาก ข้างหลังนี้นะครับก็คือ drop off ครับนี่จะเป็นจุดดำน้ำจุดหนึ่งซึ่งเจ๋งมากๆ ถือว่าเป็นความอัศจรรย์ของเกาะสีบาดันเลย เพราะว่ามันจะเป็นแนว slope ตื้นๆมานะครับประมาณเมตรสองเมตร แล้วก็ตุ้มลงไป ห้าร้อย เมตรเลย ถ้าเดินๆแล้วตกลงไปตรงนี้ก็ ห้าร้อย เมตรเลย ถือว่าเป็นจุดไฮไลท์ของเกาะ แล้วก็มีถ้ำซึ่งเป็นถ้ำที่ลึกมากๆ เข้าไปถึงใต้ตัวเกาะเขาบอกว่าถ้ำข้างล่างเนี่ยนะครับเต่าเข้าไปยังหาทางออกไม่ได้แล้วก็ตาย ถือว่าเป็นถ้ำที่ลึกแล้วก็คนที่ชอบดำน้ำแบบดำถ้ำเนี่ยเขาก็จะมาดำกันที่บริเวณใกล้ๆ drop off ตรงนี้ เพียงน้ำแค่หัวเข่านี่นะครับ เราก็สามารถเห็นปลาการ์ตูนได้ครับ เพราะตรงนี้มีดอกไม้ทะเลอยู่ครับ นี่เราสามารถเห็นปลาการ์ตูนได้อย่างชัดเจนนะครับ จากตรงนี้นะครับ สามารถเอามือลงไปเล่นกับมันได้ด้วยอ่า เป็นไงคุณแอนสิปดัน
ชอบมาก ๆ ถูกใจมาก ๆ แล้วก็คุ้มค่ามาก ๆ กับการเดินทางที่ต้องใช้เวลาเป็นวัน ๆ กว่าจะมาถึง
ใช่แล้วครับ ถือว่าเกาะสีบาดันเนี่ยนะครับ เป็นสวรรค์ของนักดำน้ำจริงๆ
อืม
คือมันน่าประทับใจตรงที่ว่าเราลงไปกี่ได้กี่ได้เนี่ย เราก็เจอปลาใหญ่ปลาฝูงขนาดนี้
อืม
อยู่เต็มไปหมด
ใช่
บารากูด้านี่ถือว่าเป็นไฮไลท์เลย เพราะว่ามันเยอะมากๆอ่ะ โดยเฉพาะเต่านะที่เกาะสิปดันเนี่ยขึ้นชื่อในเรื่องว่าลงทุก
อืม
dive เจอเต่าทุก dive ก็ถ้าเผื่อนักดำน้ำท่านไหนนะครับ หรือคนธรรมดาก็ได้นะครับ ที่สนใจอยากจะมาดำน้ำเล่นที่นี่นะครับ ก็ลองมาได้จริงๆการมาสิปดันเนี่ยไม่ได้แพงอย่างที่คิด
ใช่แล้วค่ะ
เพราะว่า ราคาทริปดำน้ำเนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยราคาใกล้เคียงกับไปซิมิลันบ้านเรา
คุ้มกับเงินที่มาแน่นอน
ใช่ก็ลองแวะมาดูได้นะครับ
อืม
รับรองว่าที่เนี่ยไม่ทำให้คุณผิดหวังอย่างแน่นอน ก่อนจากกันนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับซูซูกินะครับที่เอื้อเฟื้อจักรยานยนต์ดีๆมาให้ผมขับเล่นครับแล้ววันนี้เราสองคนลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่วันหยุดนักขัตฤกษ์ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย รถจักรยานยนต์ Suzuki Shogun Excelo หนึ่งสองห้า Big Camera Galleria Photolista Lifestyle Society Barbecue Plaza ตัวจริง อร่อยจริงเรื่องปิ้งย่าง เอ เจ ดี วี ดี Home Theater และเครื่องเล่นคาราโอเกะ
จริงๆแล้วตรงนี้มันก็จะเป็นแนวปะการังใช่ไหม
ใช่
พอเลยไปทางนู้นเนี่ยมันก็จะเป็นจุดที่ slope ลงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันก็ไปดำได้
ไม่จริง ตรงนั้นเป็นพื้นทรายหมดแถวนี้
เอาเหรอ
ใช่
แล้วตรงไหนปะการังเยอะอะ
นี้เป็นทรายหมด